วันนี้ที่หนูเลือกเขา เพราะ เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่กล้าเอาตัวมารับลูกปืนแทนเอมมี่ เขากล้าที่จะตายแทนเอมมี่ในหลายๆครั้ง การจะมีผัว มากี่คนอ่ะมันไม่สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าวันนี้เราตัดสินใจเพื่อที่จะต้องใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งแบบที่เราได้ให้เกียรติพ่อกับแม่มันสำคัญกว่า
พี่ที่เอ็นดูผมกับมี่ครับพี่ตีกับพี่นิ่มขอนแก่นนะครับวันนั้นพี่เขามาจากขอนแก่นแล้วก็มางานวันเกิด
ที่บ้านเรา
อะตอมครับ แล้วเราก็ได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขาเห็นชีวิตเราสองคนครับตั้งแต่มี่เจอเรื่องคดีความมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็การใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องราวที่แบบว่าเจอปัญหามรสุมเข้าในชีวิตเข้ามาอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำบอกว่าที่จริงเราต้องมีงานพิธีมงคลสมรสนะเพื่อที่จะส่งเสริมชีวิตคู่เรา แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจเราที่ทั้งเก่าและใหม่ที่กำลังทำอย่างเงี้ยครับผมก็จำคำสอนของพี่เขามาตั้งแต่วันนั้นนะครับแล้วผมก็หาโอกาสแบบเหมาะๆครับว่าจะเป็นวันไหนดีผมก็คิดมาตลอดเพราะวันเกิดอะตอมวันที่หกพฤษภาคมมันก็หลายเดือนมาแล้วครับผมก็นั่งคิดมาตลอดและจังหวะแบบว่า มีเขาชวนผมมาเป็นจิตอาสามาทำความดีมอบเครื่องดนตรีมอบความสุขให้กับพี่น้องในเรือนจำทั่วประเทศเงี้ยผมก็ไปทุกที่และมีจังหวะที่นี่พอดีพอดีมีพี่แชมป์ครูเอ แล้วก็โกบอยเป็นพี่ที่เคารพของมี่อย่างเงี้ยครับ
น้องยศน้อง
น้องยศ
ดีเจทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเจทศกัณฐ์น้องโอลีฟอะไรเงี้ยมากัน
น้องโอลิฟโตเกียวเนยกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เลย ถือวันดีวันนี้ครับเป็นวันที่ขอมี่แต่งงาน
เขาก็พูดว่าเออแบบมีลูกที่น่ารัก มาตั้งอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วอะไรประมาณนี้ก็เออแบบถึงเวลาที่ ที่พ่อจะขอแม่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเราเคยคุยกันแล้วและที่เอมมี่ก็เคยให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งว่า เราไม่ได้เราไม่ได้รวยเราไม่ได้มีเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยถ้าสำหรับเราเมื่อก่อนแบบ ช่วงที่เราแบบ มีสามสี่ร้อยล้านเขาก็พูดว่าเราก็คงไม่มองเขา เขาบอกแล้วเขาก็พูดว่า ถ้าที่ดินเขายังอยู่ถึงเขาอะตระกูลเขาอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พูดว่าเออก็ดีแล้วที่ที่ดินไม่ถึงเธอถ้างั้นเธอก็คงไม่มองเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราจะไม่แต่งงานกันเพราะว่าเออเก็บเงินไว้ให้ลูกๆดีกว่าเพราะ อายุจะสี่สิบกันแล้วมาคบเอมมี่ทีเดียวมีลูกสามคนเลยอะไรเงี้ยคือแบบเราเก็บเงินตรงนั้นไว้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาเรามีลูกติดนะเธอโอเคหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือแบบ เออมันเราก็ไม่คิดแล้วช่วงที่เขามาจีบเรา ก็คือเราก็ใส่ข้อเท้า อี เอ็ม อ่ะ มันจะมีใครวะที่จะมาจีบผู้หญิงจริงจังกับผู้หญิงที่แบบใส่ข้อเท้า อี เอ็ม คดีท่วมหัว ต้องประกันตัวกันทีแบบเป็นล้านๆเขาแต่เขากลับกลายเป็นคนแบบ เออช่วยเราอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
พอตั้งแต่เจอเขาตอนแรกครับ
อืม
แล้วผมก็ไม่คิดเลยเพราะผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ชายตัวน้อยๆคนหนึ่งธรรมดาหน้าตาไม่หล่อนะครับ แล้วก็ คือบ้านๆเลยครับ ผมไม่ไม่เคยคิดจะจีบเขาเลยนะแต่ด้วยความที่แบบว่า เขาลืมคีย์การ์ดที่คอนโดเจอกันโดยบังเอิญครับ
อ่อยเปล่า
เขาลืมคีย์การ์ดที่คอนโดผมเดินกลับมาจากทำงานวันนั้นประมาณบ่ายสามผมก็เดินมาเขาก็มาทักพี่คะพี่คะ พี่มีคีย์การ์ดขึ้นตึกไหมอะไรเงี้ยพอดีหนูลงมาเอาของแล้วเขาลืม ผมก็บอกมีครับแต่ผมรู้ว่าที่คอนโดเนี่ยครับก็คือว่าจะขึ้นได้ชั้นใครชั้นมันแล้วก็บันไดหนีไฟตัวไหนเปิดได้ตัวไหนเปิดไม่ได้ผมรอต้องไปชั้นผมก่อนนะเดี๋ยวผมจะเดินลงมาส่งแล้วผมก็บอกว่าบันไดตัวเนี้ยห้ามเปิดนะถ้าเปิดปุ๊บเสียงดังเขาจะปัด
มันเสียงดังจริง
ต้องเปิดตัวนี้อย่างเดียวผมก็เดินลงมาส่ง แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าผมเป็นห่วงเขา ตอนนั้นก็ยังไม่ไม่รู้นะครับว่าเขาอ่ะเป็นเอมมี่อะไรเงี้ย พอผมก็ขออะไรเขาเผื่อแบบว่าเขาลืมคีย์การ์ดข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือว่าการเริ่มต้นที่เรารู้จักกันก็คือเริ่มต้นมาจากวันที่เขาลืมคีย์การ์ดแล้วก็ คุยกันมานานๆทีครับผมส่งข้อความไปเงี้ยครับนานๆกว่าเขาจะตอบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลยผมแค่ถามว่าลืมคีย์การ์ดอีกไหมอะไรอีกไหมแค่นั้นครับ ข่าวกับตัวจริงของเขาครับคือมันจะคนละเรื่องกันเลยครับข่าวเขาอาจจะดูแรงดูว่าเขา เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอได้คุยกับเขาได้สัมผัสเขาได้ได้รู้จักกับเขาจริงๆอ่ะอุ้ยผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมาก น่าเป็นห่วงมาก ผมก็เลยแบบอยากที่จะปกป้องเขาอะไรในทุกๆอย่างครับผมก็ชอบดูคอมเมนต์อะไรเงี้ยปุ๊บเอ้าทำไมต้องว่า ว่ามี่ด้วยเออมี่ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักมี่จริงๆเลยว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเขาแบบว่าแบบเยอะมากอะไรเงี้ยทั้งที่แบบพอเรารู้จักเขา คุยกับเขาตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากอยากที่จะปกป้องเขาในทุกๆเรื่องเป็นห่วงในการใช้ชีวิตของเขาด้วยอะไรด้วยเขาเจอเรื่องราวอะไรมาไม่ดีมาเยอะตั้งแต่เรื่อง ที่ต้อง ประสบปัญหาอะไรหลายๆอย่างครับผมก็เป็นห่วงเขามาตลอดเลย
อืม อืม
เขาก็มีทักมาแบบเป็นห่วงนะแบบอะไรอย่างเงี้ยพอเขารู้ว่าเราเป็นเอมมี่แม็กซิมแล้วอะค่ะเขาก็เออเป็นห่วงเขาก็รู้สึกแบบเวลาเขาเจอคอมเมนต์เขาก็จะแคปมาให้เราแล้วเขาก็แบบเนี่ยทำไมต้องด่ามี่ด้วยทั้งๆที่ยังไม่รู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเป็นห่วงเรามากขึ้น เขาทักหาหนูสมมติว่าเขาทักหาหนูวันเนี้ยอีกประมาณสองอาทิตย์อะหนูค่อยตอบเขา
อืม
คือแบบ คืออาจจะอย่างที่หนูบอกอะค่ะ อย่างที่หนูเคยโพสต์ว่าหลอกฝันหลอกฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบมันมีเยอะ
อืม
ซึ่งซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่า
จะมาหลอก
เขาจะทรงนั้นหรือเปล่า เพราะโอ้โหเขาคือใส่ทองเส้นใหญ่มาก แล้วแล้ววันที่เจอเขาในบางวัน ก็ มีแบบมีผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยสวยมาก
เออ
ผู้หญิงเขาแต่ละคนคือสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบ แล้วหนูถ้าเจอทรงเนี้ยหนูจะกลัว
อืม
เพราะหนูอะอาจจะดูแรงนะ แต่ถ้าหนูเจอผู้ชายทรงเนี้ยหนูจะแบบเพื่อนนี่สะกิดเลย เธออย่าไปยุ่งนะ นี่ต้องที่เขาต้องรวยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วผู้หญิงต้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แล้วหนูอะเคยขอ Facebook เขาแล้วเขาไม่ให้ Facebook หนู หนูแบบหุย
เออ
ไม่งเป็นใครวะ
เออ
ปฏิเสธเราด้วยกล้าที่จะไม่ให้ Facebook ผมไม่เล่น Facebook ครับ สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขารักเรา เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเรา คน คือเอมมี่มองว่าถ้าวันเนี้ย เรามีลูกอ่ะ คนบางคนมันแบบก็ต้องแบบ ทำไมคุณต้องหาละหาภาระมาให้ตัวเอง
อืม
แม่นึกภาพออกไหมคะแต่เขายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตเอมมี่
เออ
เอมมี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนดีคนนึง แล้วก็เขา เขาเป็นคนไม่นินทาใคร เป็นคนไม่พูดคำหยาบกับใคร เป็นคนที่เวลาที่เขาอยู่กับเรา หรืออยู่กับเพื่อนๆเรารอบข้าง พูดตรงๆ เพื่อนเอมมี่ทุกคนไม่ได้โอเคกับเขา เพราะไม่รู้เขาเป็นใครมาจากไหน พ่อแม่เป็นใคร แบบชาติตระกูลดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือ คือเพื่อนเราเห็นชีวิตรักเรามันแบบ มันบัดซบทุกครั้ง เขาก็กลัวว่าเราเจอคนนี้แล้วมันจะบัดซบอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเราก็ไม่ได้เป็นคน อย่างที่หนูบอก หนูไม่ได้ชอบคนหล่อ แต่หนูชอบคนดี ชอบคนดีที่เขาสามารถปกป้องเราได้ในทุกๆเรื่อง หนูมีคดีเยอะมาก คนที่คอยจะลอบทำร้ายเราในหลายๆครั้ง เราก็เจอกันมาหมด เราสู้ด้วยกันมาหมดแบบ
ใช่ครับ
มีดักยิง มีดักอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันมีครบหมดอะแม่ นึกภาพออกมา แต่ แต่แบบเขาปกป้องเราได้ มีครั้งหนึ่งหนูก็เคยหงุดหงิดว่า เฮ้ย จะห่วงอะไรนักหนาวะ ก็ว่าเขา ไปไหนกับเพื่อนไม่ได้เลย สี่ปี
ผมจะไปไหนด้วยไปไหนกับมี่ตลอดครับ
ตัวติดกันตลอด
ใช่ครับจะมีแค่สองงานเท่านั้นที่ผมไม่ได้ไป
จน
งานที่มี่ไปที่สอนอโคกคามกับที่ไปศาลพระโขนงอันนั้นผมติดงานสำคัญ
อืม
เลี้ยงอะตอมแล้วก็อีกอันนึงต้องไปดูเรื่องพรม ของพี่ต้นโกแก่ครับวันนั้นผมก็เลยไปไม่ได้แต่ทุกครั้งอะครับคือเพื่อนทุกคนพี่ทุกคนจะรู้ว่าผมจะตัวติดมี่ตลอด
อืม
ไปไหนด้วยกันตลอดเลยครับผมกลัวเขาว่าเขาอ่ะจะโดนใครมาทำร้ายอะไรเงี้ย
คือ ก็เลยหนู
อืม
ถ้ามีใครมาทำร้ายเขาอะเขาเคยถามผมนะว่า ว่าทำไมถึงแบบไปไหนด้วยกันมาตลอดนะผมอยากใช้ชีวิต ทุกวินาทีอยู่กับเขาให้มีความสุขที่สุดแล้วแบบผมก็กลัวแบบว่าใครจะมาทำร้ายเขาผมก็บอกเขาว่าแม่ ถ้ามีใครมาทำร้ายแม่หรือมายิงแม่พวกเพื่อนแม่ จะเอาตัวเข้าขวางเหมือนอย่างที่เขาจะเอาตัวเข้าขวางไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนแบบถ้าวันนี้มีคนจะมายิงเอมมี่อ่ะ เพื่อนๆอ่ะจะเอาตัวเข้ามาเหมือนที่เขาทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พอเขาพูดคำนี้มันมันก็จุกมันก็แบบเออว่ะไม่น่าไปว่าเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบ เขาทำให้เอมมี่เห็นแล้วว่าถ้าวันเนี้ย จะต้องเป็นเราตายอ่ะ เขาคนเนี้ยสามารถตายแทนเราได้ มันก็เลยทำให้เอมมี่รู้สึกว่า คำว่าหลอกฝันหลอกฟันกับเอมมี่ที่ผ่านมาเอมมี่ลืมไปหมดเลยแล้วอยู่กับเขามาเนี่ยเอมมี่ไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
อืม
พูดตรงๆเป็นเป็นผู้หญิงเจ้าชู้เพราะ เพราะเราก็คิดว่า คนที่มันเข้ามาหาเราอ่ะเพราะว่าเรามันนมใหญ่เราคิดแบบเนี้ย เพราะว่าเรามันเป็นเอมมี่แม็กซินไง เพราะว่าเราทำให้มันอ่ะมีชื่อเสียงได้มันเคยเจอมาแบบนี้มันเลยทำให้เอมมี่ฝังใจอยู่กับแค่นี้ว่ามันไม่มีใครมาจริงจังกับเราหรอกมันไม่มีใครจะมาขอแต่งงานเราหรอกอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
บนโลกนี้ไม่มีใครรักเราจริงหรอก
อืม
จนวันที่เขาเอาตัวเข้ามากันให้เราหลายๆอย่างอย่างที่ คนหลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะ เพราะบางทีมันเป็นเรื่องคดีด้วยอะไรเงี้ยเรา เราก็ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่เอาตัวเข้ามาขวาง ในหลายๆครั้ง ที่ทำให้เอมมี่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จริงๆไม่ได้ปิด
ไม่ได้เปิดเผยว่าจะคุยใช่ไหม
แต่แค่จริงๆพวกเราก็มีโพสต์ Facebook
อ่าเราก็เห็นกันแต่ไม่เคยมีใคร
ใช่ครับ
แต่แต่ไม่มีใครรู้แค่นั้นเองคือ
รู้
ใช่ครับ
เอมมี่กำลังจะบอกว่าทำไมถึงยังไม่อยาก คืออย่างที่เอมมี่บอกอะค่ะ
ครับ
คนจะฆ่าเรามันก็มีเยอะ
อืม
คนมันจะยิงเรามันก็มีเยอะคนมันแทงเรามันก็มีเยอะ แม้กระทั่ง Facebook อะเอมมี่ก็บอกว่า ไม่ต้องแอดไม่ต้องไปคอมเมนต์ เพราะ เราจะรู้ได้ไงว่า บางคนที่เขามาทำร้ายเราอะค่ะเขาบล็อกเรา
อืม
แต่ของเขาเห็น มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องหลบหลีกยังไง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือแบบ เรียกง่ายๆคือน่ากลัวมาก
อืม
คือฆ่าได้ก็ฆ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอยากให้ ไม่อยากให้ใครเห็นเขาเพราะ
อืม
บางทีอย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนเดียวที่เอาตัวเข้ามากัน ลูกปืนให้เอมมี่ในหลายๆครั้ง
อืม
ถ้าวันหนึ่ง คนรู้ว่าเป็นเขา มันอาจจะต้องฆ่าหัวหัวเรือก่อน
เลือก
เราคิดแบบนี้แล้วหนูก็บอกเขาว่า คือเราก็รู้ว่าบางที สุขภาพเรามันก็ไม่ค่อยดีด้วย บางทีเราก็บอกเผื่อวันนึงเอมมี่ไม่ตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาลูกๆต้องต้องมีเขา ก็เอาจริงๆคือไม่ได้ปิดแต่ว่าเราไม่อยากให้มีอันตรายเกิดขึ้นกับเขา
แต่ผมกับมี่คือจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะพี่ถ้าคนทั่วไปอะจะเห็นว่าผมมาไปไหนมาไหนตลอด
อ่า
จนแบบตอนแรกแบบไปเจอพี่การครับ แฟนพี่เสกโลโลโซครับผมก็ไปทุกวันไปทุกวันไปทุกจนแบบตอนแรกพี่การก็ไม่ชอบผมนะครับแล้วแบบพอไปไปมาปุ๊บพอผมได้ไปเข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาไปกับมี่ตลอดทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ยผมจะอยู่ตลอดปุ๊บจนแบบเขาแบบเอ็นดูรักผมมากเลยเงี้ย
ที่การพิเศษ เขาก็บ่น คือเขาเห็นแบบเขาเห็นแล้วว่าเต๋าคือแบบโคตรใจ เขาบอกว่าพี่การก็โทรหาเอมมี่เออเอมมี่การรู้แล้วนะเต๋าแม่งโคตรดีเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแม่งโคตรใจว่ะการแม่งไม่เคยเห็นผู้ชายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาอยู่กับพี่การด้วยในทุกๆสถานการณ์ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบอย่างที่บอกอะค่ะเต๋าไม่ได้ดูแลแค่เอมมี่คนเดียวเพื่อนเอมมี่ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าทุกคนอยู่รอบข้างเอมมี่ถ้าวันนี้เอมมี่กินอะไรเพื่อนเอมมี่ก็ได้กินด้วย
อืม
พี่เอมมี่ก็ได้กินด้วยน้องเอมมี่ก็ได้กินด้วยลูกเอมมี่ทุกคนก็ได้กินด้วยถ้าแต่งคือแม่หนูเขาจะเป็นแบบมีลูกก็ไม่เคยได้มีใครได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็
เรายังไม่เคยแตะ
หนูยังไม่เคยแต่งงานก็กำลังจะมาบอกทุกในคอมเมนต์นะคะในข่าวสดเนี่ยเยอะมากนะคะหนูคือเอาจริงๆอ่ะพอบอกรู้ว่าต้องมาข่าวสดนะเขาบอกแม่ไม่ออกได้ไหมอ่ะเขากลัวโดนด่าเขากลัว
อืม
ใช่ครับ
โดนพวกพี่ๆสังคมแบบด่าเขา
โซเชียลใช่ไหม
ใช่ครับแล้วไม่หล่อผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง
เขาไม่หล่อ เขาเป็นผู้ชายธรรมดาเขาไม่รวย
ใช่ครับ ไม่รวย
อะไรอย่างเงี้ย
มีธุรกิจผ้าม่านเล็กๆอามาวันผ้าม่านนะครับเล็กๆผมก็กลัวโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เขาก็กลัวมาก กลัวโดนว่าแบบว่าแบบโหเป็นเอมมี่แม็กซิมทั้งทีทำไมไม่หาผัวรวยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็กลัวแล้วว่าอุ้ยผัวเอมมี่ไม่เห็นจะหล่อเลยคือเขาคิดไปหมดแล้วอะค่ะจนวันนี้หนูก็แบบว่าเออมาเหอะนั่งข้างๆแต่หนูก็เออแต่ว่าแต่งหน้าไว้หน่อยนะทาแป้งไว้หน่อยนึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็กำลังจะบอกพี่ๆในโซเชียลนะคะพี่ๆแฟนแฟนคลับข่าวสดแฟนๆข่าวสดก็คือวันนี้ที่หนูเลือกเขาเพราะเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่กล้าเอาตัวมารับลูกปืนแทนเอมมี่
อืม
เขากล้าที่จะตายแทนเอมมี่ในหลายๆครั้งเขาเป็นคนเดียวที่ที่ทำให้เอมมี่ยังสามารถยืนอยู่ในบนโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ได้แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกัน หนูไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาหรือความหล่อแล้ว หนู หนูเปิดใจให้กับเขาเพราะว่า
อย่าร้องเดี๋ยวโดนเขาว่าอีกเดี๋ยวโดนพี่ๆเขาว่าอีก
<laughs> หนูเปิดใจให้เขาเพราะหนูมีความรู้สึกว่าผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องการผู้ชายแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ร้อง
หนู หนูเชื่อ แล้วนี่เป็นการโดนขอแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของหนู และถ้า ถ้ายังมีโอกาสถ้าไม่ป่วยตายซะก่อนนะ
อืม
ก็จะเป็นการแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของหนูเช่นกัน ดังนั้นก็เลยอยากจะมาตอบพี่ๆในคอมเมนต์ว่า หนูเพิ่งจะได้แต่งงานครั้งแรกในชีวิต แล้วก็โดนคุกเข่าขอแต่งงานครั้งแรกในชีวิต หนูก็เลยค่อนข้างตื่นเต้น และหลายๆคนก็อาจจะว่า โอ๊ย มีลูกตั้ง มี เอ่อ มีผัวมากี่คนแล้ว มีลูกกี่คนแล้ว เอมมี่มองว่าการจะมีผัวมากี่คนน่ะ มันไม่สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าวันนี้เราตัดสินใจเพื่อที่จะต้องใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งแบบ แบบที่เราได้ให้เกียรติพ่อกับแม่อะ มันสำคัญกว่า วันนี้น้องอะตอมมีคุณพ่อ น้องอีจิ น้องจื้อหลิง มีคุณพ่อคนเดียวกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเอมมี่ที่สุดมากกว่า
เต๋านะครับอยากบอกอะไรเอมมี่บ้างเพราะที่ผ่านมาชีวิตเขาก็บอกว่าอะอย่างที่เอมมี่บอกว่าโดนคอมเมนต์เยอะมากเรื่องการมีสามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืมส่วนตัวเราเราอยากบอกอะไรเอมมี่บ้างคะ
บอกว่าผมเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะหน้าตาบ้านๆไม่หล่อไม่รวยแต่จะปกป้องแม่ตอมและลูกๆดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเป็นห่วงห่วงใยยังไงตอนนี้มันก็เพิ่มมากขึ้นกว่านั้นเพราะเรามีน้องอะตอมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีน้องอิจิน้องจื้อหลิงอีกอะไรเงี้ยครับรักแม่นะครับ
<laughs> หนูก็รักพ่อ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ